ผู้สมัครเชิญเข้ามา
นะครับ
มือไม้แข็งนะเรานะ
โอ้ยครับเอ้ยยังไม่นั่งได้ที่เนาะ
สวัสดีครับ อ๋อยังไม่นั่งที่
ครับ
อืม มาสมัครงาน
ใช่ครับผม
สมัครงาน ไอ้มีวุฒิไหม
มีครับท่าน
เออ
นี่ครับ
อะไร
บุตร
วุฒิ
ครับ
กูหมายถึงวุฒิประกาศนียบัตรอะไรนะ
โอ้มีครับผม
ใบประกาศอะไรมีไหม
มีมีมี
มึงจะมาจกกับวุฒิกูได้ไง วุฒิมอะไร
อ่ามสามกศนครับ
มสามกศน
ครับผม
อืม แล้ว มีโทรศัพท์มีไลน์ไหมเราต้องคุยกันผ่านไลน์นะ
โอ้มีครับมี
มีต้องมี
นี่ครับ
กูหมายถึงไลน์แชท
โอ
ไลน์แชท้เอาไว้แชทคุยกัน
ไม่บวก
เวลาส่งงานส่งอะไร ไม่ใช่ไลน์แบบนั้น
โอ้ ครับผม
บิ๊กบิ๊ก
โอ้ย
มึงลืมบิ๊กมึง อืม มึงที่สตาร์ทที่อะไรเงินเดือนอะ
อ่าสี่หมื่นครับ
ฮะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ครับท่าน
วุฒิมสาม
ครับผม
สตาร์ทสี่หมื่น
ครับผม
มึงมีความสามารถอะไร
อ่านอนวินครับ
นอนเวน
ใช่ครับ
ถนัดที่สุด โอ้ ปวดหัวจริงๆสามร้อยห้าสิบกูยังคิดหนักอยู่มึงจะมาสตาร์ทสี่หมื่น
สี่
เอางี้ดีกว่าคนเรามันต้องให้โอกาสกัน
ได้ครับ
บางทีมันอาจจะมี เก่งอย่างอื่น
ครับผม
เออมันต้องคอยเรียนรู้กันสอนกันได้
ครับผม
ดังนั้นมึงเป็นนักแสดงนะ
ครับ
อืม acting มันต้องได้
ครับ
มึงลองแสดงเป็นบทโหดสิ
บทโหด
อืม
เอาบอกกู
ทำอะไร
อ่ะบทโหดนะครับ
เออ acting มันได้เลยนี่เออกูรับเลย
โอ้ขอบคุณครับ
โอเค เอออ่ะคนต่อไป
ครับ มึงเอาบ่กู
ฮะกูยังไม่สัมภาษณ์ บัวเลย โอ้ยมึงใกล้กูสัมภาษณ์กูเนี่ย มาฮอดฝ่ามือดู เออมึงออกไปเลยขวาพวกตามคนเดียว กันเถอะ